มาที่เรื่องราวดีๆของระบบนิเวศวิทยากันสักนิดหนึ่งครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับศูนย์ศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศวิทยาป่าชายเลนนะครับสิรินาถราชินีตำบลปากน้ำปราณอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นพื้นที่ป่าชายเลนที่ฟื้นฟูมาจากนากุ้งร้างนะครับจนปัจจุบันเนี่ยป่าผืนนี้ได้กลายเป็นศูนย์ศึกษาการเรียนรู้ระบบนิเวศวิทยาป่าชายเลนสิรินาถราชินีที่หน่วยงานรับผิดชอบทุกภาคส่วนได้ร่วมกันดูแลในนามของคณะกรรมการนะครับทั้งชุมชนราชการแล้วก็เอกชนเปิดให้บริการทุกวันครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังตั้งแต่เวลา
ค่ะ
8:30 น.นู่นแหละครับไปจนถึงเวลา 16:30 น.มีผู้เข้าเยี่ยมชมปีละกว่า 60,000 ถึง 70,000 คนนะครับในพื้นที่ศูนย์การศึกษานี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างก็ประกอบไปด้วยอาคารนิทรรศการนะครับบอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาของสถานที่แห่งนี้นั่นเองนะครับเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนที่ร่มรื่นเขียวครึ้มไปด้วยพันไม้ป่าชายเลนหอชะครามเป็นจุดชมวิว 360 องศาจุดชมวิวทิวทัศน์ป่าชายเลนในมุมกว้างนะครับสามารถมองเนี่ยไปได้เห็นไกลถึงปากแม่น้ำปราณบุรีเลยนะครับนั่นก็คืออุทยานแห่งชาติเขา300ยอดศาลเจ้าแม่ทับทิมทองด้วยนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับหากจะเข้าไปในสถานที่แห่งนี้ก็โทรไปที่หมายเลขโทรศัพท์นี้นะครับ032
ค่ะ
632 255นะครับหรือที่เว็บไซต์นะครับ www นะครับ learningcenter.pttreforestation.com นะครับทวนอีกทีหนึ่ง www นะครับ learningcenter.pttforestation.com